สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
วันนี้จะทำอะไรครับ
ก็มาตัดลำมันนะคะ
วันนี้มาตัดลำมันนะคะ
ก็ไรนี้เป็นของ
ไร่ของใครครับ
ป้าน้องเอฟ
ของป้าน้องเดฟนะคะ เป็นไร่พี่สาวเนาะแม่ผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ
ก็จะกดมันแล้วนะคะตอนนี้ก็
ก็จะกลนมันนะคะ ก็คือจะขุดมันนะคะ ปลูกมันเดือน11นะคะ
มันสวยมากเลยนะคะ
เอากองไว้ทั้งหน้าแคมๆนะก็ได้กองไม้เลย คืออีแม่ผ้ากองนะแม่
ตัดแล้วก็จะฟางประมาณนี้เลยนะคะ
ตัดเลย ระวังพระถือตีน เอามือไป เขาก็จะตัด เอานอนลงสะก่อนยังตัดไม่ต้องยื้อป่านนั้นเอาอ้อนั้นนะ สะอ้อมันระยะ โอเคเอาเลย เป็นเพลอ
ยุงกัด
ยุงครบ ยุงกัดนะคะ เอาลงตั้มๆ เอาลงตั้มๆแล้วก็โอเค แล้วก็ไปวางไว้ครับ
ครับก็ เคยตัดแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นใช่ไหม
แล้ว ก็จะตัดประมาณ 2-3 ครั้งต่อปีนะคะ
<laughs> 2-3 ครั้งต่อปี โอ้โหทำแบบนั้นเลย
เพราะว่าอีกเดี๋ยวน้องเล็กก็จะได้กลับบ้านแล้ว
อ๋อก็ตัดเสร็จแล้วก็มัดแล้วขึ้นรถแล้วก็จะได้กลับบ้านนะครับน้องเดฟ
พ่อก็ตัดอยู่ทางนู้นนะคะ
พี่ดอนอยู่ทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไปหาพี่ดอนนะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ไปหาอีกบ้าน
เอาภาพ
แล้ว
ตัดไปเลย โอ้โหทำอะไรแบบนั้นน้องเดฟ นี่ <laughs>
พักคือมันพัก ซื้อ
คักบ่ น้องเดฟบอกว่าสนุกนะคะ ได้ช่วยนะคะ ช่วยตัดลำมันนะคะ จะเอาไปปลูกนะคะ ไปปลูกมันนะคะ ประมาณ3 ไร่นะคะ ที่ว่างนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ แบบนี้นะคะท่านใดสนใจลำมันนะคะ ตอนนี้ยังมีเยอะนะคะ ฟรีนะคะ ฟรีนะคะลำมันนะคะ ดอนอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ ก็ตัด ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ก็น่าจะประมาณ50 มัดนะคะ ก็พอนะคะ ตัดเผื่อไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะลำมันก็ สวยนะคะ
เราลืมตัด
เอาโอ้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 
ห้องงานนี้
<laughs>
ลืมไปแล้วเลย
ทิ้งเลยน้อยน้อยแนวนั้นนะทิ่มเลย อึบ อึบ เอิบ ครับก็วางให้ดีๆครับน้องเดฟ จะได้ ครับ
ครับหนูบอกว่ามันไม่สวยก็จะฟันทิ้งครับ
ฟันทิ้งเลย ฟันทิ้งเลย
อันนี้เอาเยอะ
เอา
อันนี้หน่อยอยู่เลย
เออทิ่มก็ได้
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
เบี้ยวกับพี่เปลี่ยนเพื่อรอซ้ำนั้นนะ ได้อยู่ ทิมเลย
ที่อะไรปะ
ทิมเลย
อันนี้ทิม
อันนี้เอาพอใช้ได้ซ้ำนี้นะ
ตัดต้องถึงก้อนค่ะ ก็
เสร็จ
เป็น
ตรงนี้
สวนใหญ่มากเลยนะครับ
ก็เลย
เป็นสวนไร่มันใหญ่มาก
ป่ะตอนนี้ไปหา ไปตอนนี้จะตามน้องเล็บไปใครครับ
ไปนู่นนะครับไปหาพ่อ
ไปหาพ่อหรือว่าไปหาพี่ดอนครับ
ไปหาพี่ดอนนั่นแหละ
ไปหาพี่ดอนแล้วนะคะตามน้องเล็บไปนะคะ
เดี๋ยวเขาก็ตัดอยู่นะคะ
ครับไปไหนครับน้องเดฟ ไปไหนครับ น้องเดฟมาทำอะไรครับวันนี้
ตัดน้ำมัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับกันนะครับ นี่ก็มาตัด ละมัน จาก
ตัดไปอีกเลย
ไปปลูกสิครับ
ตัวโคตรมันก็เอาติ
ก็ไปสำโรง
ทิมนั่นน่ะโคตรนั่นน่ะเอาไปเพนเลยเด้ เนาะเดฟ เอาขี้ลายเนาะ
ใช่ ก็สภาพแต่แม่น้องเดฟ
โอ้ยกระตา
มาตัดกับใครบ้างมาตัด น้องเดฟจะเอาเยอะเปล่าล่ะก็ว่าไปเลย
เอา
อันเลย
โอ้ที่ไหล
ไล่ของใคร
ตอนนี้ที่เลย
ฮะ ของใครครับ
<laughs> ดังๆ
แม่นะครับ
เดฟ
ไปปลูกไร่ของใครครับ
ของสิเด้อ
โอ้แม่
ของแม่เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วทำไมให้พ่อมาตัดด้วยล่ะ
แม่
แล้วที่ไหนของพ่อล่ะ
ไม่ได้
<laughs> น้องเดฟตอบว่า
ไม่ได้
ทุกวันก็เกาะหมดแล้ว
นั่นเลย
โอ้อยู่กกอกได้พ่อจะกลับกกอกเด้อ
ไม่
อ้าว เอาของที่พ่ออยู่กกอกก็ไปกลับ อยู่กกอกแล้ว ก็ไม่อยู่แล้วที่เขาสูงนี้เพราะไม่ใช่ที่ของพ่อ ให้ไปบ่ ฮะ
มีเธอไป
ที่ของพ่อค่ะ น้องเดฟแบ่งให้พ่อตรงไหน
มีหู
ฮะ
ครับอีเมลไป
ค่ะหลังจากที่ตัดแล้วนะคะ ก็จะมามัดกันนะคะ ให้พี่ดอนมัดนะคะ
ก็
มัดก็เป็นสอง มัดสองโค้งว่ะ โอ้ย มัดแล้วก็จะไปขึ้นรถนะคะ ขนขึ้นรถนะคะ ก็จะได้เอาไป เตรียมปลูกนะคะ ที่สวนใกล้บ้านนะคะ พี่ มัน
โตเก่งทุกคนนะ
น้องเดฟ
เบิ้งโต
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อนะคะไม่ใช่
มันได้เลย
ก็พอแล้วก็จะมัดกันนะคะ มาแล้วก็จะขนไปขึ้นรถนะคะ
มีไร
เอาแล้วตรงเนฟนะคะ ตรงนี้
นี่ฝ่าย
น้องเดฟน้องเดฟ เอาไปขึ้นรถครับ
ครับก็
มีตัดมาตัดละมันครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะ มัดละมันนะครับ
หาไปไว้แล้ว
เตรียมตัวเอาขึ้นรถ
จะหาเป็นโค้งมากินอันโมน้ำมันมันเถงนี่ละ
งกปะอันนั้นละโอปะนั้นละอันนี้กับ พัดมาอันนี้คือปีวางปี
ต้องเอามาอีกสักมัดถ้ามัดปกติถ้าฟางน้อยเท่ากับสองมัดจากนั้นเนาะ
เออก็นับเพิ่งหมดจากอันนั้น
ตัดแบบเป็นนะก็ซี่เคิงซี่เคิงไปนี่ละลองเบิ้ง
พี่ก็ได้อยู่ข้างฟังเนาะ
มันจะเต้แล้ว
หางมีพ่อดอกพ่อต้อง
จะไปซื้อแล้ว เฮตตา ได้อยู่บ่ได้แหละเฮตตา
มาดูวิธีมัดนะครับ
ตัวนี้แล้วมันก็จะไปหอดนี้ ค่อยจะว่าอีกมัดหนึ่งก็ชื่อว่าพ่อคิดว่า ในใจ
โอ้พอแล้ว
นี่เพราะว่าตัวนี้มันก็ออกไปเติบหนึ่งไปหอดผู้ ค่อยจะว่ามัดหนึ่งก็จะว่าพ่อไปกิน800,000ไป
สิ่งเปอร์เซ็นต์เลยบ่
ไปเลยไหมน้องเดฟ
น้องเดฟ
เล่นเต้นไปเลย
ทิ้ง 800,000ไปซื้อมาเลย
เดี๋ยวไม่กล้าไปแล้ว
ที่เม็ดก็เด็กรถ
น้ามีแม่อยู่บ่น้องเดฟบอกว่าน้องเดฟจะช่วยเอาไปขึ้นรถนะคะไหวอยู่บ่น้องเดฟโอ้โห
ไม่รู้
เอา มีหูเลย
ไม่ไหว
มาแล้วคุณพ่อคุณมาแล้ววันนี้ ไหนพ่อมาแล้วโห
นั่นเด้
งัดขึ้นเนาะ โอ้โหเอาเฮ้อได้ไหมไม่ได้แพ้เลยนะนะ
เอ้ยบ่
มัดน้อยนั่นเด้สารน้ำพอนะแพ้เยอะ
ลองดู
นี่เดี๋ยว
เพื่อทางเลย
อุ้มเอาอุ้มเอา
มึงดู มาห้ามมาห้ามมีห้ามมาเลย
อุ้มมาเลยคืออุ้มน้องนี่
ทำมาอย่างอุมาทำครึ่งกลางเดียวมันครึ่งเดียว
แบบนั้นละอุ้มมาเลย <laughs> นักแล้ว
กายฝ่าท้ายนี่
อากแล้วนะ เอาส้นทั้งนั้นขึ้นก้อนนั่นทั้งนั้นละ เอากี่มัดครับวันนี้ประมาณโอ้ตาลุ่มมาเลยนั่นนะ
มา
วันนี้เอากี่มัดครับน้องเดฟ
มาอยู่
ประมาณ50 มัดนะคะ โอเคนะคะเรียบร้อยนะคะก็จะขนขึ้นรถนะคะ
ค่ะสำหรับที่นี้ขอลาแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเดฟด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม